ครัวตื๋งหนืดตะลุยวิทย์ตอน coding เกมทะลุจอ
เฮ้อวันนี้ยังหาเด็กมาเรียนเรื่อง coding ไม่ได้เลย นั่นโทรุนี่ ดีละคราวนี้จะพลาดไม่ได้แล้ว โทรุวันนี้เรามาเรียนเรื่อง coding กันเถอะ
Coding คืออะไรเหรอครับดรวัน คล้ายๆพุดดิ้งหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาอย่างนี้แล้วกัน ปกติเวลาเธออยากจะสื่อสารกับเพื่อนน่ะ เธอจะทำยังไง
ก็พูดคุยผ่านคำพูดไงครับ ดรนี่ถามอะไรแปลก
ถูกต้อง ถ้าเธออยากจะสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ เธอก็ต้องเรียนรู้ภาษาคอมพิวเตอร์
ๆ งั้นขอไก่ทอดหน่อย
ทำแบบนั้นคอมพิวเตอร์ไม่เข้าใจหรอก เราถึงต้องเรียน coding ยังไงล่ะ coding เนี่ยก็คือการเขียนชุดคำสั่งโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์ทำงาน หรือเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกับคอมพิวเตอร์นี่เอง
ถ้าอยากขอไก่ทอดจากคอมพิวเตอร์ ก็ต้องเรียน coding ใช่ไหมครับ
<laughs> คงจะมีแต่เธอเท่านั้นแหละ ที่เรียน coding เพื่อขอไก่ทอด
เอ๊ะถ้าไม่ได้เรียนเพื่อขอไก่ทอด เราจะเรียน coding ไปทำไมกันครับ
coding กำลังถูกใช้ทุกที่ในชีวิตประจำวันของเรา เช่น ในสมาร์ทโฟนและคอมพิวเตอร์ ถ้าเราเรียนรู้วิธีสร้าง coding และสามารถสร้างขึ้นเองได้ เราจะพบกับโลกที่สะดวกสบายและสนุกมากยิ่งขึ้น พื้นฐานของ coding เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจวิธีการคิดของคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างเช่น ถ้าอยากสื่อสารกับเพื่อนต่างชาติ เราต้องเรียนภาษาต่างประเทศ เช่นเดียวกัน ถ้าเราอยากสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ให้เข้าใจ เราก็ต้องเรียนวิธีการคิดของคอมพิวเตอร์ ซึ่งวิชาที่ศึกษาวิธีการคิดนี้ อยู่ในหลักสูตรวิชาวิทยาการคำนวณ หรือ Computing Science ที่เด็กๆทุกคนต้องเรียน
ฮึฟังแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเรียนแล้วขอไก่ทอดจากคอมพิวเตอร์ได้ ผมจะเรียนด้วย แล้วผมจะเริ่มเรียน coding ได้ยังไงครับ
เธอสามารถเรียน coding ได้ง่ายๆนะ ผ่านบล็อก programming อย่าง Scratch หรือ Anki แต่ถ้าหากไม่เข้าใจก็สามารถเริ่มเรียนได้จากหนังสือ ครอบครัวตื๋งหนืดตะลุยวิทย์ตอน coding เกมทะลุจอ ของสำนักพิมพ์นานมีบุ๊กหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะ
แล้วพบกันนะ